สวัสดีครับ ผมหนึ่งหลานยาย ไอทีนะครับ วันนี้จะมาดู Oppo นะครับ Oppo A5 2020 ติด Gmail นะครับ ตัวนี้ลูกค้า ลืมรหัสผ่านแล้วก็ วิบมือมานะครับ เข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เลย สั่งวิบมือมาสั่งล้างเครื่องนะครับ แต่จำ Gmail ไม่ได้ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลย ติดล็อกอยู่หน้านี้นะครับ เนี่ยครับหน้านี้ โอเค เรามาดูหลังการแก้นะครับว่า จะผ่านไหมนะครับ แต่ว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้ ทางร้านรับปลดล็อกนะครับ ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน โอเค เดี๋ยว มารอดูหลังการปลดล็อกนะครับ มาดูหลังปลดล็อกนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังรีสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ก็รอนะครับ หลังปลดล็อก Gmail นะครับ ตัวนี้ ฟืบมาแล้วนะครับผม โอเค เลือกภาษากันเลย ปึ๊บ ใส่นอภาษาไทย ปึ๊บมาแล้ว ถัดไปนะครับ ประเทศไทย ครับ ปกติจะกดข้ามหน้านี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้มากดข้ามดูปึ๊บ โอเค กดข้ามได้แล้วนะครับ กดถัดไปครับ โอเค กดเพิ่มเติม เพิ่มเติม ยอมรับ โอเค ตั้งค่าภายหลังนะครับ ภายหลังครับ ถัดไป ภายหลัง ก็กดข้าม โอเค แล้วก็เริ่มต้นครับ ปึ๊บ มาแล้วนะครับผม โอเคครับ ตัวนี้ ค่าบริการ 200 บาทนะครับ เครื่องนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ